สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ตามผมในเรื่องของงานไม้ไผ่ วันนี้ผมก็จะเอางาน ไม้ไผ่ หนึ่งอย่างก็คือห้องน้ำไม้ไผ่นะครับที่ผมกำลัง ออกแบบแล้วก็ก่อสร้างนะครับ ส่วนนี้นะครับเราใช้ ความกว้างนะครับความกว้างอยู่ที่ประมาณ 1.30 เมตรยาวที่3 เมตรนะครับพอ2ห้องนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่านะครับ เราขึ้นโครงสร้างยังไงนะครับผม ดูกันเลยนะ อันนี้นะครับ ก็ ถือว่าเป็นการ เผยแพร่นะครับ บางอย่างที่แบบให้คนที่ สนใจที่อยากจะทำด้วยตัวเองนะเพราะว่า ถ้าเราไปจ้างราคาก็น่าจะสูง นะครับ แล้วก็ผมใช้ท่อตรงนี้3ท่อนะครับห้องน้ำความลึกอยู่ที่ประมาณ เป็น3 24ไม่สิ4 3 12ประมาณเกือบ เมตรกว่าๆนะ ความลึกนะ อาจจะไม่ได้แบบ ทำตอม่ออะไรมากมายนะ แต่ทางที่ดีนะครับ ถ้าเป็นถาวรหรืออยู่บ้านเราเราควรจะทำ คานนะครับคานดินอะ รอบเลยนะครับ วิ่งจอยทุกตัวนะเพื่อความแข็งแรงเนาะ แล้วก็ทำตอม่อสักหน่อยหนึ่งนะของเรามีนิดเดียวนะครับไม่ได้เยอะนะ ผมใช้เสา6ต้นนะครับ เนี่ยคนงาน2คนครับพี่ดำของเรานะ เนี่ยพี่ดำกำลังล้างอยู่เลย นะครับแล้วก็ ปูนผสม นะครับตอนนี้เราตั้งได้3เสานะ ไม่รีบนะครับค่อยๆทำไป เสานี้โดนมันมีไม้นะ นะครับ เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับทุกคน นะ ก็หลังคาก็น่าจะราคาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะนี่ยังไม่เสร็จนะ หลังคาก็จะประมาณนี้แต่ว่าเราจะใส่2ชั้นนะครับ ผมใช้เสาเป็นซางหม่นหมดเลยนะครับ ไผ่ซางหม่น ลำนี้ก็ประมาณ4นิ้วนิดๆนะครับผม4นิ้วนิดๆนะ ไม้โค้งเราทำได้หมดเลยนะครับ นะ พี่สุพจน์ของเรานะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งเสาเนาะ ตั้งเสาคือแบบนี้นะครับ ไผ่ของเราใช้น้ำยา 100% นะครับผม แล้วก็ ถือว่าเป็นวิทยาทานให้กับคนที่อยากจะทำด้วยตัวเอง นะครับ เราสามารถบิวแล้วก็ทุกอย่างอยู่ที่ไอเดียของเรานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไปเจอขั้นตอนต่อไปเลยนะครับ